สิบคู่ซี้ดาราปาท่องโก๋ หลายๆคนคงจะคิดว่าในวงการบันเทิงนั้นจะมีแต่คนใส่หน้ากากเข้าหากัน สร้างภาพนิสัยไม่ดีไปซะหมด แต่ก่อนที่จะคิดอย่างนั้น เรามาดูคู่เพื่อนซี้ที่ร่วมผ่านร้อนผ่านหนาวกันมานักต่อนัก เมื่อใครมีปัญหาอีกคนจะคอยอยู่ข้างๆเสมอ เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนแท้กันจริงๆ ทางทีมงาน Top เท็น Thailand จึงได้รวบรวมมาให้ชมถึง สิบ คู่ด้วยกัน ก่อนจะทำให้ทุกคนเข้าใจความหมายของคำว่าเพื่อนมากขึ้น เริ่มจากอันดับที่สิบ ออมพิยดา เจี๊ยบโสภินภา คู่เพื่อนรักที่คบกันมายาวนาน ความสัมพันธ์ของพวกเธอเรียกได้ว่าเป็นไปอย่างเรียบๆเงียบๆ แต่ก็ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันให้เป็นข่าว คงจะรู้นิสัยกันเป็นอย่างดี เพราะว่าได้ร่วมงานกัน ทำงานมาด้วยกัน ทั้งรายการโทรทัศน์ ล่าสุดก็มาเป็นผู้จัดละครร่วมกัน ก็หวังว่าจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แนบแน่นขึ้นไปอีกค่ะ อันดับที่เก้า ทาทายัง เก๋ชลดา คู่นี้เรียกได้ว่าผ่านร้อนผ่านหนาวด้วยกันมาเยอะ ทั้งข่าวร้ายๆที่ฝ่ายทาทาต้องเจอซะส่วนใหญ่ แต่เพื่อนสนิทที่แสนดีอย่างเก๋ก็ออกโรงมาปกป้อง ชี้แจงกับสื่อแทนเพื่อนรัก งานนี้ต้องขอบอกค่ะว่าทาทา โชคดีมากที่เพื่อนคนนี้รักเธอขนาดนี้ อันดับที่แปด ดิวอริสลา กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ เพื่อนรักตัวเล็กที่คบกันมาตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการ ทำให้ทั้งคู่รู้จักนิสัยใจคอกันเป็นอย่างดี ไม่ว่าอีกคนจะเจอมรสุมข่าวร้ายแรงแค่ไหน เพื่อนก็ยังไม่ทิ้งไปไหน แล้วอยู่คอยเป็นกำลังใจให้เสมอ ดูรูปได้จากอินสตาแกรมที่ดูไปยิ้มไปกับความน่ารักของพวกเธอค่ะ อันดับที่เจ็ด แอนทองประสม นัทมีเรีย เพื่อนรักลูกครึ่งแห่งวงการที่ซี้กันมาตั้งแต่ยังเป็นวัยละอ่อน จนตอนนี้คนหนึ่งก็แต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกคนก็ประสบความสำเร็จไปกับการเป็นผู้กำกับ แต่ทั้งคู่ก็ยังเป็นเพื่อนซี้กันไม่เปลี่ยน ถึงแม้ว่าจะอยู่กันคนละวงการก็ตาม อันดับที่หก เจนนี่ นานา สองสาวคนนี้คงไม่ต้องบอกค่ะว่าซี้กันขนาดไหน หลังจากที่เจนนี่โดนข่าวร้ายๆมาตลอด แต่เพื่อนอย่างนานาก็อยู่ข้างเธอไม่เคยห่าง ไปดูแลถึงต่างประเทศ แถมยังพาลูกแฝดไปให้กำลังใจเพื่อนคนนี้ ทำเอาแผลใจเนี่ยหายเป็นปลิดทิ้ง พลอยเชอมา พลอยชวพร เพื่อนซี้ชื่อเหมือนที่เป็นต้นแบบของความฮอตของใครหลายๆคน เพราะว่าอีกคนเป็นถึงดีไซเนอร์รุ่นใหม่ไฟแรง ที่ดาราชั้นนำต่างๆ ใส่ชุดของเธอ อีกทั้งก็ไม่ต้องพูดถึงความแซ่บของสาวพลอย ที่มีข่าวให้เราได้ติดตามกันอย่างไม่เว้นแต่ละวัน อันดับที่สี่ ชมพู่อารยา เอมมี่มรกต คู่นี้ซี้มาตั้งแต่อยู่ช่องเดียวกันยันย้ายช่อง เรียกได้ว่าความห่างไม่ได้ทำให้พวกเธอรักกันน้อยลงเลย เพราะว่ายังคงติดต่อกันอยู่ตลอด แล้วคู่นี้ยิ่งคบออร่าความสวยก็ยิ่งเปล่งออกมาทั้งคู่ การแต่งตัวนั้นก็ไม่เป็นรองใคร ล่าสุดเพื่อนซี้อย่างสาวชมพู่ก็โดนคุกเข่าขอแต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนสาวเอมมี่ก็ไม่น้อยหน้าค่ะ เพราะว่าแฟนหนุ่มไฮโซเจมส์ก็มาคุกเข่าขอแต่งงานด้วยเช่นกัน งานนี้ไม่รู้ว่าจะจัดงานแต่งงานพร้อมกันเลยหรือเปล่า อันดับที่สาม อัมพัชราภา เมเฟื่องอารมณ์ เพื่อนซี้คู่บู๊ที่ความสัมพันธ์เริ่มจากการแสดงละครเรื่องเดียวกัน จนพูดคุยกันถูกคอถึงรักกันมาก จนสามารถเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังมาก ถึงขนาดเรื่องกิ๊กกิ๊กกักกักของฝ่ายชาย เพื่อนคนสนิทอย่างอาร์มก็ช่วยเมต่อกรมาทุกครั้ง ส่วนเมเองก็เชียร์เพื่อนรักให้รีบแต่งงานมีลูกเอาไว้เป็นเพื่อนเล่นกันเร็วๆ อันดับที่สอง บอยปกรณ์ มากกี้ราศี คู่นี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเพื่อนซี้กันอีกนานขนาดไหน ก็แฟนคลับเล่นจิ้นกันมาตั้งแต่เริ่มเข้าวงการ ถึงแม้ว่าแต่ละคนจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตน ก็ยังไม่วายถูกเมาส์ว่าเป็นมือที่สามอยู่บ่อยๆ จนยิ่งล่าสุดมาร่วมทำกิจการร้านของหวาน ยิ่งได้เห็นภาพหวานๆของทั้งคู่บ่อยขึ้น แต่คู่ซี้อย่างสาวมากกี้ก็ได้ออกมาประกาศตัวแบบเบาๆว่า ตัวเองมีหวานใจตัวจริงแล้วนะจ๊ะ อันดับที่หนึ่ง เมพิชชนาธ แป้งออนจิรา เพื่อนคู่ซี้ผิวขาวที่ล่าสุดเราก็ได้เห็นกันไปแล้วว่าความรักของพวกเธอยังไม่เคยจางหายไปไหน ที่สาวเมมีข่าวมีปัญหาเรื่องหัวใจ เพื่อนอย่างแป้งก็อดไม่ได้ที่จะต้องมาอยู่เป็นกำลังใจให้เพื่อนคนนี้ อีกทั้งยังลงอินสตาแกรมพร้อมข้อความซึ้งๆที่น่าจะทำให้เพื่อนน้ำตาคลอได้ไม่ยาก